Hallo, mein Schatzi. Oi. Du. Oi.
มา <laughs> มาขับรถมาค่ะ
<laughs>
ขับรถมาแล้วก็จอดข้างทาง พอดีเห็น เอ่อหมากแอปเปิล <laughs> ข้างทาง
Sehr schöne Äpfel.
ข้างทางค่ะ ของของไม่มีเจ้าของค่ะ เนี่ยข้างทาง
Ja. Wollen wir mal gucken.
เราก็เลยจะลองดูค่ะว่าว่ามันว่ามันอยู่ในสภาพดีไหมโอ้ยร่วงหล่นเต็มดินเลย
Die sind alle ja, die sind runtergefallen schon, ja.
พูดมา ฮะ ร่วงหล่นเต็มดินก็มี
Ja.
เอ้ยดิฉันจะลอง ลอง เก็บดูค่ะ
Und du hast aber lange Arme, du.
คุกมาโอ้สภาพดีอยู่ค่ะสภาพดี
Ja.
เอาลองมึงจะสองหน่วยเนาะ <laughs> นี่ เอ้ย โอ้
Und sag mal ja,
ย สภาพดี
oh, ja.
ค่ะ ดีสภาพดี
Die sehen ja gut aus. Ja.
ดีอยู่เลย อ่ะ
Herrlich, ja.
สองหน่วยกับพ่อดอก <laughs> เพราะว่ายังมีอีกหลายต้นเลยเนาะฮับนอกอันดารา
Ja.
ค่ะ
Ja, ja, ja.
เนี่ยข้างทางเก็บได้ค่ะ เก็บได้สภาพดีเลย
Ja.
อื
Ja.
ม <laughs>
Hm.
อยากให้อยู่เมืองไทยเฮาเนาะ
Hm.
<laughs> ก็สิพากันมาหาเก็บ
Schatzi.
<laughs> เอา <laughs> ผู้สะอ่อนก็ได้ เอาอ่ะเจ้าก็เก็บข่อยก็ เก็บ
Hm, seht ihr. Mhm.
เจ้าก็เก็บข่อยก็เก็บ อืม อืมสภาพดีอ่ะ โอ้ย คุณผู้ชาย คุณผู้ชายขาเบิ้งพุ่นนะ
Oh, da ist schon
เบิ้งพุ่นนะเจ้าเห็น
Mengen drin oder, oder, ja.
บ่ โอ้มีตาหามีแววไหมตัวนี้
Oh. <laughs>
<laughs> ไม่เอาหรอกเนาะ
Miau.
อย่าเอาให้
Mich auch.
ไว้ให้นะ
Oh. Ne.
เนี่ยของโอ้ยพุ่นนะพุ่นนะ
Ja. Ja.
ไอ้มันระวังรถนะคะ เดินมาขวามือค่ะ อืมโอ้
Das sind Beeren hier, ne?
ข้างทางค่ะ ข้างถนนค่ะ
Birne.
ข้างถนนแต่อันนี้คือคือ wie heißt das nochmal?
Birnen.
Birnen
Oh, schöne Birnen.
อ๋อหรือว่าลูกแพรค่ะ ลูกแพรแต่ว่า แต่ว่าอยู่ข้างบนโน่นนะ เนี่ยไม่ได้ฉีดยานะนะ ดูคุกมาค่ะ
Ja, ja.
โอ้ยดิฉันจะเอาใส่กระเป๋าก่อนนะคะ <laughs> ดิฉันเริ่มเกิดความรู้สึกว่า ดิฉันอยากได้ ดิฉันอยากได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเด้อแบบนี้เด้อโอ้ยร่วงหล่นนั่นเต็มเลยค่ะเต็มเนี่ยเบิ่งได้แบบนี้คอยสิเก็บนี่บาทนี่อ่าลูกมันไม่งามค่ะ
Hm.
แต่ว่า แต่ว่าสภาพเขาดีค่ะ ไม่มีหนอนอืม อ๋อคุณ ว่า ผ้าข่อยหักบ่
Ah, du hast die, die Leiter jetzt. Aha.
อ้าวว่าแต่ Ich wollte das hier diese grüne Stück
Aha.
Mach mal hier ใช่ไหม
Ja.
Ja
Oh ja, da, schön, ja. Ja.
โอ้ยเก่งบ่บาทนี่ Guck Zack groß da guck mal
Ja, schön.
ปั๊บ
Hopp, oi.
นะเห็นไหม เห็นไหม
Hm.
เขาไม่ได้ฉีดยาค่ะ เนี่ยธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์
Fall mir da nicht hin, mein Schatz.
เนี่ย
Ja.
โอ้ยเดี๋ยวนะคะดิฉันจะเอาอีกอยู่ค่ะ <laughs> นานๆเพิ่งจะเพิ่งจะเจอค่ะ ลูกแพร
Schön laut.
เพิ่งเจอค่ะ แต่ว่าแอปเปิลเยอะเลยค่ะ แอปเปิลเยอะเลยอ่ะใส่ในกระเป๋ากันนะคะเหลืออีกลูกหนึ่งค่ะ
Da ist noch eine in Höhe.
เอาได้ ไหม
Ja,
วัดเถอะวัดเถอะ
zwei Stück.
<laughs> อ๋อดิฉันจะเอาได้ไหมคะเนี่ยโอ้ยเอาได้ปะคะ อัพคุกมา
Äh.
อึ๊บ
Äh.
เอ๊ะหวานนี่ได้เลย
Hm.
คุกเนี่ย
Ja.
โอ้ยสมบูรณ์เลยค่ะแข็งเป๊กเลย
Äh. Ja.
อืมเอ้ยเก่งไหมคะ
Äh.
<laughs> อยากได้อีกสักสองลูกค่ะเนาะเพราะว่ามันมันสภาพโอ้ยลูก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  <laughs> คอยเลยสลมเนี่ย
Mhm.
นะทำสิ
Mhm.
ผู้สนับสนุนกัน
Bisschen laut, Schatzi.
ผู้สนับสนุนนะชัดสิ
Ja.
เนี่ยแล้วก็พอเนาะอบนี่เนี่ยแข็งแข็งอยู่เลยสภาพดีค่ะบ่มีหนอนอืมมันบ่ได้ฉีดยาเนาะก็เป็นสิแล้วอุ้ยเป็นตาเป็นตาแซ่บฮะ
Mhm. Mhm.
พอแล้ว
Poleo.
พอแล้วเนาะ
Poleo.
ออกมา
Ja.
<laughs>
Ja.
อืมเอาหมากแอปเปิลหน่อยไหมคะเนี่ย
Ja.
นี่ค่ะ <laughs> สัมภาระค่ะ
Maus.
ไปไหนจะต้องมีติดตัวค่ะสัมภาระไม่ใช่สัมภาระ <laughs> อุปกรณ์ค่ะอุปกรณ์
Oh, das sind aber kleine schöne, ne? Die sehen auch gut aus, ne?
อ๋อนี่ใช่ พืชดกคักค่ะดกมากเลยดกจริงๆใส่มาปีฝ้อยนะโอ้ยเอาเอาจักสามสี่หาหน่วยเนาะเอาจักสามสี่หาหน่วยอ๋อมันเกซุนบ่นี่นะ
Mhm. Ja.
มันจะไปเซ็นเช่า
Mhm.
เวชะอืมมา
Mhm.
โอ้ยเลือกเอาโลดค่ะบัดนี้
Mhm.
อันนี้อันนี้ลูกนี้โอเคเนาะ
Ja.
อัพเอบบ่ อืม
Aha.
นี่เขาไม่โอเคค่ะ มีแมงนี่ นี่
Ming, ah, ja.
แมง นี่แมง
Ja.
มันก็อย่างนี้แหละเนาะ
Aber
มันไม่ได้ฉีดยาเนาะ โอ้ย มันก็ เนี่ย อันนี้โอเค
na, guck mal.
อันนี้โอเค เดี๋ยว เอาอีกสักลูกนะคะ คุณผู้ชาย มันสิแสบปะล่ะ มันต้องชิมดูเพราะว่าบาง บางต้นบางชนิด มันก็ความอร่อยมันก็จะแตกต่างกันไปเนาะ คือว่าน่ะเนาะ ของฟรี
Mhm.
<laughs> โอเค <laughs> พอแล้วเนาะ จะนุกนะชัดสิ
Ja.
อย่าอืม
Sieht gut aus, ja. Schön, ne?
ไปสุนนะ
Super, ja.
สภาพดี เอาไซส์นกมัน
Ja.
<laughs> แต่สะออนเนาะค่ะ <laughs> ธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติที่ ที่เก็บกินได้ค่ะ ไม่ต้องซื้อหาค่ะ เนี่ยความสุขอีกเช่นเคย <laughs> วันนี้พอดีอากาศดีค่ะ เมื่อวานนี้อากาศไม่ดี เมื่อวานนี้ เอ่อ ฝนตกค่ะ อืม วันนี้ก็อากาศดีค่ะ แต่ว่าเย็นค่ะ จะน่า น่าจะประมาณ สิบห้า องศาเนาะ อ่ะ แต่ก็ถือว่าโชคดีที่มีแดดค่ะ มันก็ทำให้ เอ่อ จิตใจเราแจ่มใสเนาะ เราต้องการแสงแดดค่ะ เหมือนกับว่าให้พลังงาน โอเคค่ะ อืม อืม ก็อยากเก็บเอง <laughs> เก็บมาบ่เป็นเน่าด้วยค่ะ
Mhm. Na gut.
โอเค เดี๋ยวเราจะ เอ่อ เดินไปเรื่อยๆค่ะ เดินไปเรื่อยๆ เผื่อเจออะไรที่เก็บได้กินได้เนาะ พืชผักผลไม้ โอเคค่ะ มา มาเดินไปด้วยกันนะคะ
Bye. Dann wollen wir doch mal die Birne probieren, ne? Mein Schatz, die gleich, gleich mal probieren, du.
<laughs> โอ้ รีบเก็บมาแล้วก็รีบมาชิมค่ะ เนี่ยที่เก็บ
Mm.
ที่เก็บ เนี่ย
Gob, gob. Mm.
เอ่อไม่มีสารเคมีไม่ได้ฉีดยา
Gob, gob. Mm. Du, Schatzi, gob, gob.
ก็เลยไม่จำเป็น ไม่จำเป็นต้องล้างเนาะ
Mm.
อื
Mm.
ม อ่ะ
Mm.
ลูบลูบเซ็ตเซ็ตดูดูเอาอ่ะ
Mm.
ชิมเลยค่ะชิมนะ
Mm. Mm. Mm.
อืม
Lecker.
อืม
Mm.
อืม
Mm. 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 Warm, ne?
จะไม่สีแสบข้างนอก
Warm. Und gob, gob, ne? So, warm, zap, zap, warm.
อื ม กรอบ ค่ะ
Mm, mm, gob. Mm.
หวานอมเปรี้ยว
Mm.
กรอบ โอ้ หาซื้อไม่ได้นะนี่ เธอ
Mhm. Perfekt, ne? Mhm. Mhm. Musst du mal schön gucken da, mein Schatzi. Ne? Mhm. <laughs> Na? Mhm. Du hast aber noch gute Zähne, mein Schatzi.
อืม <laughs>
Mhm.
Mhm, sehr gut. Mhm, ja. Mhm. Mhm. Und Zähne noch gut, ne? Geht noch, ne? Die sind knack.
เต็มปาก
Die sind knackig, die Beeren, ne?
อืม
Wenn die so matschig sind.
ไม่ไม่น่าเชื่อเนาะว่าว่าสภาพเขาจะดีแบบว่าพอดูพอดูรูปรูป รูปร่างภายนอกไม่ได้สวยไม่ได้เอ่อดูค่ะ ผิวเขาไม่ได้สวยแต่
Hm.
ดูข้างในค่ะ อืมไม่มีตำหนิเลย อร่อยด้วย โอ้ยแซ่บเดี๋ยว
Hm, sehr schön.
<laughs> เดี๋ยวกลับไปเก็บอีกอะ <laughs> ต้องชิมดูก่อน
Hm.
อืม
Mhm.
Schatzi, es ist genug. Wir haben schon probiert
Ja. Hm.
und es hat geschmeckt und schon gut.
Mhm.
Wir müssen noch mal holen.
Ja, nochmal holen.
ชวนชวนเขาบอกว่าพอแล้วพอแล้วชิมดูแล้ว อร่อยเดี๋ยวกลับไปเก็บอีกอ่ะ <laughs> เดี๋ยวกลับไปเก็บอีกค่ะ
Hm. Die sind richtig.
<laughs> มามากลับไปเก็บ กลับไปเก็บอีก <laughs> กลับไปเก็บใหม่ด้วยกันค่ะมา
Mhm. Stopp. <laughs>
<laughs>
Wo sind wir denn hier, was Schatzi?
ได้วันอ่า วันนี้เดินทางได้อ่าอะไรหลายอย่างเลยเนาะเมื่อสักครู่ก็ได้หมากแอปเปิลได้หมากลูกแพร แล้วก็
Heute machen wir noch Kartoffeln, weißt du?
ได้หมากอะไรอะสีม่วงๆอะค่ะ <laughs> แล้วก็แล้วก็เลยขับรถมาเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ตอนนี้เราเอ่อมาเดินค่ะ มาเดินเอ่อแถวแถวหมู่บ้านค่ะ ที่เขาปลูกมันฝรั่งปลูกข้าวโพดค่ะ วันนี้ตอนนี้ได้อะไรก็ได้แสงแดดได้วิตามินดีเนาะวิตามิน ดีแล้วก็ได้สูดอากาศบริสุทธิ์เนาะ
Vitamin, ja, ja. Hm.
ที่ที่มันมันเป็นอะไรนะที่เราจำเป็นจะต้องเอ่อมาเดินออกกำลังกายเนาะอืม
Die haben sie auch schon geerntet, ne?
แล้วก็จะเดินไปเรื่อยๆค่ะ ยังไม่มีโอกาสที่จะเข้าป่า ยังไม่มีโอกาสเข้าป่าหาเห็ดเนาะเพราะว่ารู้สึกมันจะแห้งเนาะค่ะก็เดินไปเรื่อยๆค่ะ จะได้สักกี่กิโลวันนี้นะเมื่อวันก่อนเมื่อวานนี้ไม่ได้เดินค่ะ เพราะว่าอากาศไม่ดีนะแต่วันก่อนรู้สึกจะเจ็ดกิโลเนาะ
Ja, ja.
เอ่อ vorgestern นะ
Vorgestern, ja.
เจ็ดกิโลก็มันเนาะอายุมากขึ้นก็ต้อง <laughs> ก็ต้องเอ่ออยากอายุยืนสักหมื่นปี
Also zweihundert, dreihundert äh, äh, Kalorien wollen wir verbrennen, so sozusagen, weißt du?
มีแดดค่ะ
Na.
แต่ว่าเย็นค่ะ ประมาณหกสิบหกองศาเนาะ
Mhm.
ต้องใส่เสื้ออะไรที่ให้ความอบอุ่นเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินเรื่อยๆเนาะ มาค่ะ มาเดินออกกำลังกายไปด้วยกันค่ะฮะโอเค
Schatzi, wann willst du denn nach Thailand fliegen?
โอ้นี่
Weißt du das schon? Soll ich mal wegen Tickets schauen, mein Schatzi?
อืม
Soll ich mal,
จะเป็นมันข้าง เนาะ
mal, mal prüfen? Weil wird kalt so langsam, ne, mein Schatzi?
เขาถามเขาถามว่าเอ่อสิ้นปีนี้เธอจะไปเมืองไทยเมื่อไหร่ เพราะว่ามันตอนนี้มันอากาศเย็นแล้ว เพราะว่าปกติทุกปีเราจะสิ้นปีค่ะ พฤศจิกาธันวาเอ่อเขาจะดูตั๋วให้ ซื้อตั๋วให้
Ja.
อืม
Guck mal, heute Morgen, wie ich, äh, acht Grad haben wir draußen gehabt, ne? acht Grad heute Morgen schon, weißt du?
โซ่ ตอนเช้าเช้าอากาศจะเย็นค่ะเย็นประมาณแปดองศาค่ะ
Ja. Mhm.
เย็นแล้วก็แบบมันจะมีหมอกด้วยตอนเช้าเนาะแต่ว่าพอดีวันนี้โชคดี ถ้ามีแดดประมาณสายๆมันก็จะอบอุ่นขึ้นนะอ่าโอเคก็ดูค่ะ
Ne.
ประมาณเดือนพฤศจิกาเนาะอย่า das äh, das äh, Ticket nach Thailand
Ja. Aber mal schauen, ne, mein Schatzi.
โอเคขอขอบขอบคุณนะคะ
Ne?
คุณผู้ชาย
Ne.
<laughs> เออค่ะ
Na gut, mein Schatz.
โอเคค่ะ เดี๋ยวจะพา เดี๋ยวจะพากันเดินแวะเข้าป่าค่ะ ป่า ตรงนี้มันจะมีเห็ด ปกติปีที่แล้วมันจะเห็ดเยอะเลยค่ะ เพราะว่าพื้นป่ามันจะเป็นเป็นเป็นหญ้า อะไรอะหญ้ามอสเนาะ แล้วก็สะอาดค่ะ สะอาด แต่ตอนนี้ <laughs> ไม่รู้มันจะมีเห็ดหรือเปล่า เอาเดี๋ยวเด้อขอยย่างเบิ่งก่อน <laughs> ขอยย่างเบิ่งก่อนอืมมันสิมีบ่
Schatzi.
ฮะ
Hm.
Ja, mach nicht. Kannst du das zeigen?
Ja.
Im schönen Boden, weißt du? โอ้ย
Komm mal.
เอามันนี่หยังนะ <laughs> บ่แม่น <laughs> Ich hab gedacht. เวลา เวลาเห็ดเขาออกมาเขาจะสมบูรณ์สมบูรณ์เป็นเห็ด เป็นเห็ด เป็นเห็ดเผิงบ่เห็ดเผิงหวาน เห็ดเผิงหวาน เห็ดเผิงอีหยังล่ะ เพราะว่าปกติ จะเก็บเฉพาะเห็ด เห็ดผึ้งหวาน เห็ดอย่างอื่นบ่ยังบ่กล้าเสี่ยงค่ะ เพราะว่าบ่บ่บ่มั่นใจเนาะ <laughs> เป็น <laughs> เป็นอะไรอ่ะ ไม่ค่อยจะมีความถนัดเท่าไหร่ จะเก็บเฉพาะเห็ดผึ้งหวาน เออ แต่ว่าตอนนี้ยังยังบ่มีค่ะ ยังไม่มี เออ ยังบ่มี ไปไซมานวีชูนค่ะเบิ่งดูความอุดมสมบูรณ์ของป่าเนาะป่าอุดมสมบูรณ์แล้วก็สะอาดสะอ้านค่ะแต่ว่าก็ก็ไม่มาเดินคนเดียวนะคะ เพราะว่ากลัว
Hast du Angst alleine?
<laughs> กลัว ไม่
Aber mit deinem Mann hast du keine Angst.
ไม่ไม่ ไม่ได้มีความสามารถพิเศษเนาะ
Aha. Aha.
บางทีก็ โอ้ย สงสารเจ้าของคือกัน <laughs> เนี่ยเบิ่งค่ะ แสดงว่ามันยังบ่ออกเนาะยังไม่ออก เพราะว่ามันหมดไปแล้วเที่ยวหนึ่งแล้ว อืมดูสะอาดสะอ้านนะความสะอาดสะอ้านของของป่าเนาะพื้นป่าถ้าป่าแบบนี้ก็เวลาเก็บเห็ดมันจะเก็บแบบเก็บสะดวกค่ะ มันบ่หกเนาะถ้าเกิดว่าแบบหกแบบหยังเก็บกะบ่ค่อยสะดวก อืมค่ะ
Na gut.
อืมค่ะ โอเคค่ะเออบ่ได้มื้อนี้บ่ได้เห็ด <laughs> อืมโซหอมหอมหอมธรรมชาติหอม
Horm, ne? Vom Klee, ne? Horm. Ne? Ne? Ne?
หอม หอมอันนี้บ่มีไฮซัส
Klee.
เนี่ย
Hm? Ne, Klee nicht. Moos ist das.
อืมมูส
Moos, Moos, ja, nicht Klee.
อย่าแมนเจ้าก็เว้าไป <laughs> ธรรมชาติค่ะ
Hm. Hm.
อ่ะ
Aber das kann man nicht essen, mein Schatz.
อ่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เราก็ได้เดินออกกำลังกายเนาะโอเคค่ะ
Mhm. Okay.
<laughs> แค่ผ่านมาแล้วก็